มันเป็นก้มๆขึ้นมาเป็นแบบตุ่มๆบีบ
ได้ ไม่เข้าไม่เข้า
เอามาบีบ
ครูนี่
แก่ๆต้องกิน
ครูอย่างเงี้ย นี่ครู ครูอย่างเงี้ยใช่ไหมโจนมาแรงชอบ
มันมีถึงสิบปี
สรุปโจรแทงท้อง
คนเขามากำจัดมันก็
โจรแทงข้างๆไม่โจรไม่แทง
สลายไหม
โจรไม่แทงโจรโจรเปลี่ยนปืนเป็นมีด
อันนี้คือการทำ
เปลี่ยนปืนหรือเปล่า
เอาเอาน้ำตบเอาผักตบชวานะครับ นี่เอามากลายมาเป็น นี่กระเป๋าจากตบชวานี่เลยนี่สร้างมูลค่า
แข็งแรงกันมีดได้
นี่กันมีดได้มีดได้กันมีดได้
เกาะ
โอ้ชุดเกาะได้เลยนะครับ อันนี้เป็นฐานของชุมชนครับฐานการเรียนรู้การทำกิจกรรมรักโรค จากผักตบชวาสู่ธรรมชาติในท้องถิ่นนะครับทุกคนนี่เลย วันนี้น้องๆโรงเรียนรุ่งอรุณเขาก็มาทำกิจกรรมกัน ตอนนี้กำลังทำ หั่นตบชวานะครับ เป็นเป็นท่อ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 นนะครับ อันนี้น้องๆอยู่มสองนะมสองมาทำกัน
เดี๋ยวไม่จริง
ไม่ขอจริงได้ ขอจริงได้ไหม
ขอจิ๊กอ๋ออันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวไปต้ม เดี๋ยวไปต้มมันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ระวังมือกันนะทุกคน
เศร้าอ่ะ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 
นี่คือการทำบ๊อบบ๊อบกระแทกจากตบชวานะ ระวังนิ้วนะครับ ระวังนิ้วนะ
โอเค สู้ๆจะหมดแล้ว
มีรักเพิ่มไหมครับ
เฉือนก่อนแล้วก็กด
รับรับผักตบเพิ่มไหมครับ ถ้ารับก็เป็นลงแม่น้ำเลยครับผมไปเก็บที่แม่น้ำเลยครับผม
ว่ายน้ำเป็นในธันวา ลองโดดลงไปดูดิแม่น้ำเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเราเอากระด้งมาเก็บกัน
รับรอง ได้ไหม
พอแล้วเดี๋ยวต้มไม่ทัน
อาทำมาไปแล้วเราทำไปต้มแล้ว
อุ้ยน้ำมันก็ไม่สภาพ
อ่าเดี๋ยวเด็กๆเก็บตรงนี้ให้เกลี้ยงนะคะ แล้วก็เอามาเก็บที่เพื่อนตรงนี้ เดี๋ยวพี่กบไปเช็คสุก ว่ามันสุกหรือยัง
เหมือนแตงกวาเลย
เออไปเอากระด้งข้างหลังมา
มันหัวหอม
ที่เหลือเอา
ต้นหอมไหม
เออต้นหอมต้นหอม
ได้แล้วกลัวใช่ไหมถึงสิ่งที่สิ่งเราทำไม่ได้นะ อยู่กลัว เป็นลำบาก
แล้วเขาหั่นเสร็จเรียบร้อยไปเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ อ่าเอาไปรวมเลยน้องน้องครับเอากระด้งนี้เดี๋ยวอ่าเสร็จแล้วไปรวมกับของคุณครูได้เลย นี่
มือที่เหมือนหั่นแตงกวาเลย
เออใช่เขาบอกหนึ่งนิ้วไม่ใช่ลูก
ไม่เป็นไรหรอก
เห็นไหมเพราะมันเล็กไปมันก็เลยรอดหลุดร่วงหมดแล้วลูกเอ้ย
เร็วกว่านะ
ฟังมาทางนี้
อย่าเขย่านะครับอย่าเขย่านะครับ
มาเร็ว
คือเอางี้อธิบายนะ อย่างกรณีที่ถ้าเราเราไม่ไม่เท่ากันเนาะเวลาเราไปขึ้นรูปเนี่ยสีเนี่ยมันเปื่อยมากเปื่อยน้อยเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันสีมันก็จะไม่เสมอใช่
อ่ะเก็บของก่อนเขียนมีดค่ะ
อ่าอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเออเห็นมั้ยนี่นี่อันนี้ของเก่าแล้วเนี่ยเนี่ยนี่ที่เขาเป็นปั๊มออกมาเนี่ย เป็นจานออกมาอย่างนี้อ่านี่ขึ้นมาทีหนึ่งเป็นตัวอย่าง อันนี้ของเก่าแล้วที่ต้องต้องมันต้องไปปั๊มอีกทีครับมันได้แข็งขึ้นมา
เพื่อนทำไงดี
นี่เป็นชั้นสองชั้น
เพื่อนเรารู้แล้วทำไงดี
ใส่ลูกอันนี้กระดาษ
กวาดลงมาเลยกวาดลงมาเลยกวาดลงมาเลย
อันนี้เป็นเยื่อที่
ถามว่าแบบใหญ่
อืม กิจกรรมนี้สนุกดีเนาะ
ทำมาเอาให้เร็ว
ระวังมีดนะครับ ระวังมีดลูก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันว่าเขาจะไปทำอะไรต่อ
กวาดลงมากวาดลงมา ใครเอา
โอเค
ได้เวลาย้อยได้เวลาย้อย
ไม่ได้บอกให้กวาดมาทั้งหมดก็เอาไปเก็บ
อ่ะพี่ก้าวมีไปเก็บ ระวังระวัง
โอเคเอาไปไหนต่อกอบยกไปเลยไหมอ่ะเด็กๆยกไปเลย เดี๋ยวไปต้ม
อายกยกไปต้ม
ลูกรักมันนี่เก็บไว้ไหนนะครับ
เอาวางนี่ครับวันนี้ก็ดู
ผู้ประกอบชอบกินได้ไหมไม่ได้ อ่ะไปค่ะไปเพื่อนไปไหนผมไปดูพี่เขา
ครูคิดว่าจะเป็นเหมือนอะไรนะที่คนเคยกินได้ที่อย่างเงี้ยกินเข้าไปที่เป็นครู
มานี่เร็ว
เนี่ยเวลาถ้าเขาแห้งอะค่ะ มันที่ว่าทำไมเขาเอ่อสัตว์เลี้ยงถึงชอบน้องหมาน้องแมวถึงได้ชอบเพราะว่าเวลาแห้งมันจะฟูหอมเฉพาะตัวผักตบชวา แล้วมันจะมีความใกล้ข้างในขุดขึ้นขุดลงอ่ะที่เคยเห็นในคลิปที่ลูกค้าส่งมาให้ดูอะค่ะ ก็ขายเป็นวัสดุรองโฟมสัตว์เลี้ยงด้วย แต่มันจะต้องหั่นให้เล็กนะคะ เล็กๆฝอยๆก็ได้ ประมาณหนึ่งเซนครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็น bubble ก็จะมีขนาด ประมาณสองถึงสามไซส์ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราก็รอต้มอันนู้นน่ะน่าน่าจะพอได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู อ่ะเด็กๆมาตรงนี้ก่อน อันนั้นคือจะให้ดูนะว่า เดี๋ยวถ้าเยื่อมันใช้ได้เนี่ยมันจะใช้ได้แล้วพี่กบเพิ่งเติมถ่าน พอพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปปั่นกัน เดี๋ยวเราจะปั่นกัน แต่แต่มันจะมีเยื่อที่ที่เหลือจากกลุ่มแรก พอพอปั่นเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาขึ้นขึ้นลูกไปตาก เดี๋ยวพี่กบจะทำให้ดูก่อนที่อันนั้นหนูทำเสร็จแล้วอ่ะหนูจะต้องมาทำแบบนี้นะคะ เราก็เอาเยื่อที่ปั่นได้มาเทใส่ในนี้ ในนี้มันก็จะมีเยื่ออยู่ เนี่ยเห็นปะมันจะมีเยื่อที่เราปั่นแล้วอยู่ ใช่เราก็จะตีเยื่อให้ให้ให้เยื่อมันขึ้นมา
ขอดูด้วย
แล้วเราก็เอาเฟรมเนี่ยค่ะ ช้อนลงไป กดเฟรมให้จมนะคะ เด็กๆ แล้วเราก็ตีเยื่อเข้ามา แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเขาจะขึ้นมา ง่ายๆ วิธีนี้คือง่าย ไม่ต้องทำไม่ต้องจัด ไม่ต้องตีเยื่อ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น มันจะขึ้นของมันมาเอง และเยื่อที่ได้มันจะมีความสม่ำเสมอ ใช่ แค่นี้เองลูกเห็นไหมอันไหนที่มันเป็น defect มันเสียก็ทิ้งไป นี่ เอียงนิดหนึ่งเห็นไหมดูเยื่อสิ สม่ำเสมอ ใช่
ไม่เหมือนตอนป สี่เลย ปอะไรเนี่ยที่เขาให้มาแล้วทำอย่างเงี้ย
ภาษาภาษาที่ครูเขาให้ปั่นเองอะ
เอาปอปอ
โควิด
ตอนปสี่ไม่รู้ต้องทำไง
เออ
อ๋อแปะแปะ
ลงไป
ถ้าอย่างนั้นนะเยื่อที่ได้มันจะไม่เสมอ แล้วเวลาเรามองผ่านเนี่ยมองผ่านเฟรมนะ มันจะเป็นกระจุก แต่อันนี้มองผ่านเฟรมเป็นไง ทุกส่วนเท่ากัน น้อยมากที่จะ
เขาจะเห็น
ตอนปสี่
ไม่น่านะเพราะว่า
กี่นิ้วกี่นิ้ว
มันทึบอะ
ไม่แต่ข้างจะเป็นแบบอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าถ้าเราอยากได้ความหนามากกว่านี้
ใช่ความหนาก็คือต้องต้องปั่นเยื่อมาใส่ในเนี้ย ให้มีให้ปริมาณมากกว่านี้อีกสักหนึ่งเท่าสองเท่า จากประสบการณ์ที่ที่ทำถ้าลูกค้าที่สั่งใน Shopee เขาต้องการเพิ่มความหนา พี่หนูอยากได้เพิ่มความหนาสักสักสองเซน เออมันก็จะขึ้นมาเยื่อมันน่ะมันจะขึ้นมาอีกประมาณตรงเนี้ย เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย
แต่แต่ว่ามันจะไม่ได้เป๊ะ
มันไม่ได้เป๊ะแต่เราใช้ประสบการณ์ในการกะเอาอะว่ามันจะมีความหนาพอเวลาแห้งออกมาแล้วมาวัดอะมันได้ประมาณสองเซนประมาณนั้น แต่เยื่อต้องมากกว่านี้ แต่อันนี้คือเยื่อเวลาแห้งออกมาแล้วเท่ากับกระดาษที่เราเขียนเลย กระดาษเลยอะเป็นเยื่อกระดาษบางๆ แต่แบบนี้มันจะสวยเพราะมันเรียบ แต่ถ้าหนาแห้งยากแล้วก็โอกาสที่จะแบบเกิดอะไรอะมันมันย่นนะคะ มีมีเปอร์เซ็นต์สูง แต่ก็ต้องควบคุมอุณหภูมิ
โอเค นี่คือกรรมวิธีนะครับในการที่ทำกระดาษผักตบชวานะครับผมใครสนใจก็ มาที่ชุมชนบ้านแหลมของเราเลยนะครับ วันนี้น้องๆของ รุ่งอรุณเขาก็มาศึกษาดูกันนะครับ